สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางนะคะฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 7 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะว่าแนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ รู้สึกว่าจะมารอบปกตินะคะ พี่น้องจ๋า57 นะคะ เข้ารูดเนาะ เข้ารูดนะคะ ตัวรองเข้านะคะ ให้กัน 41 43 นะคะมา 04 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ตัวรองก็เข้าเนาะ เข้ารอบพิเศษนะคะ เข้าแค่สองรอบนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ถูกรางวัลวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ถูกก็ตามลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า เน้นรอบปกติรอบนี้นะคะแอดจะเน้นไปที่รอบพิเศษและปกติเนาะไปเน้น VIP เนาะ ก็เน้นรอบก็วันนี้นะคะ เข้าตัวรองนะคะสำหรับเน้นรอบเนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 8 นะคะ ถ้าท่านใดยังไม่โชคดีนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ปังๆนะคะ วันที่ 8 นะคะ เดือน 1 นะคะ 2565 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่เพลินนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนช่องเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แอดตกภาษาอังกฤษนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มี 7 มี 0 มี 3 มี 1 มี 4 มี 2 นะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่น 7 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ7มาอีกนะคะ เหมือนของ เมื่อวานเนาะแอดบอกว่ามี 0 ก็ 0 ก็ยังคงมาอยู่เนาะ เด่น7กับ2นะคะ วิ่งรูด7นะคะ7ก็จะเป็น70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะชุดกัน กัน31 31 34 24นะคะ สำหรับชุดกันนะคะให้เน้นไปที่รอบ เน้น พิเศษ ปกตินะคะ ไปกับบนล่างนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ มาดูตัวเน้นกันนะคะพี่น้องเมื่อวานเน้นไม่ถูกตัวเนาะเน้นไม่ถูกตัวก็เข้าแค่สายรูดนะคะ สายรูดและสายวิ่งนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะเม็ดเดียวนะคะคือ7นะคะสายวิ่งสายรูดสายฟันเนาะ2ก็กันไว้เนาะ7007นะคะ7117 7447 7227 7997นะคะพี่น้องจ๋า73แอดก็ชอบอยู่นะ73นะคะ ชอบอยู่เนาะ73ตัวกันนะคะ24นะคะ24กับ34เนาะที่แอดชอบนะคะถ้าชอบตัวไหนก็เลือกไปพิจารณานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะประสงค์นะคะอยากจะร่วมสนับสนุนช่องนะคะก็ รับเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตามตัวเลขสีแดงเนาะ ตามตัวเลขสีแดงนะคะถ้าท่านใดอยากจะส่งของนะคะก็ รับเช่นกันนะคะตามชื่อและที่อยู่นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ